คำถามต่อไปนะครับ คุณพ่อมือใหม่กับลูกชายจอมป่วน ถ้าระบบ อี อาร์ พี ของเราสามารถเอาขึ้นคลาวด์ได้ไหมโอ้อันนี้ ชัดเจนครับ อันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ควรจะต้องขึ้นคลาวด์ อี อาร์ พี ย่อมาจาก Enterprise Resource Planning อันนี้เหมาะสำหรับพวกโรงงานอุตสาหกรรม Manufacturing ทั้งหลายที่เขาจะต้องมีวัตถุดิบนะครับ ไปซื้อวัตถุดิบเข้ามาเสร็จแล้วก็มาผลิตออกมาเป็นสินค้าก็ต้องมีสต็อก เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันควรจะต้องอัปเดตไลฟ์ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราผลิตสินค้ามาหมื่นชิ้น แล้วเราส่งต่อไปขายมันขายได้เท่าไหร่ปุ๊บเราต้องอัปเดตกับตัว อี อาร์ พี แล้ว อี อาร์ พี เนี่ยก็จะย้อนกลับมาบอกว่าเอ้ยเราต้องผลิตเพิ่มแล้วนะเพราะเราขายหมดแล้ว ก็ต้องไปสั่งวัตถุดิบเข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้น ระบบเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเรามีโรงงานเดียว นะครับ อาจจะอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นคลาวด์เนี่ยข้อดีมัน มันมี redundancy ฮะ เกิดน้ำท่วมเกิดไฟดับนะครับ เกิดอะไรเสียสักอย่างเนี่ย ระบบ อี อาร์ พี ยังอยู่บนคลาวด์ไม่มีการผลกระทบ นะครับ ก็เป็นข้อดีอันหนึ่งอย่าลืมนะครับ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมันอยู่บนคลาวด์เนี่ยมันจะมีการดูแลดีไหมจริงๆ ระบบคลาวด์เขาออกแบบมันดีมาก นะครับ มีการทำ backup อย่างดีนะครับ ป้องกันเรื่อง Security อย่างดี ผมบอกได้เลย มั่นใจได้ครับมันดีกว่าการที่เราจะไปตั้งเซิร์ฟเวอร์อยู่ในโรงงานเครื่องหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ใครดูแลมั่งหรือคนดูแลอาจจะไม่ครอบคลุมไม่ทั่วถึง หรือต้องเปิดแอร์ดูแลให้มันดูตลอดเวลา อันนี้ก็ยิ่งยากยิ่งลำบาก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราควรเอาขึ้นคลาวด์ครับ